สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อัยการนัดวันนี้ สั่งคดีแตงโม อัจฉริยะขยี้ตำรวจผิดมาตรา 157 ปมมือถือคนบนเรือ อัยการจังหวัดนนทบุรีนัด6ผู้ต้องหาคดีแตงโม รายงานตัวฟังคำสั่งคดี ด้านพนักงานสอบสวนแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหา ขัดขืนคำสั่งส่งมอบโทรศัพท์มือถือให้ตรวจสอบ อัจฉริยะกัดไม่ปล่อยโร่แจ้งบก.ปปป.เล่นงานตำรวจชุดทำคดีทำผิดมาตรา 157 ยินยอมผู้ต้องหาไม่ส่งมือถือให้ตรวจสอบที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ อ้างส่งให้ตำรวจบก.ปอท.ตรวจสอบไปแล้ว เผยทั้งสองมีอุปกรณ์และขั้นตอนการตรวจสอบแบบเดียวกัน แต่ความน่าเชื่อถือแตกต่างกัน ดักคอแม่แตงโมระวังแห้ว ถ้าถอนฟ้องจะไม่ได้อะไรเลย คดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมภัทริดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์ใกล้เข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลโดยอัยการจังหวัดนนทบุรีนัดผู้ต้องหาทั้ง 6 คน มาฟังคำสั่งคดีในวันที่ 7 กรกฎาคม ก่อนหน้านี้ อธิบดีอัยการภาค 1 มีคำสั่งให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม และให้ 6 ผู้ต้องหาส่งมือถือให้ตรวจสอบข้อมูลระหว่างวันที่ 22-28 กุมภาพันธ์ เป็นช่วงเวลาก่อนและหลังเกิดเหตุ แต่ผู้ต้องหาขอใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญไม่ยินยอมส่งมอบให้ตรวจสอบ เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ส่งมอบให้ตำรวจตรวจสอบไปหมดแล้ว ความคืบหน้าผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พันตำรวจโทสุพันธ์ ขันอาสา รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี หนึ่งในคณะพนักงานสอบสวนคดีแตงโมได้แจ้งความในช่วงเย็นวันที่ 5 กรกฎาคมว่า ตามที่อธิบดีอัยการภาค 1 สั่งให้พนักงานสอบสวนสอบเพิ่มเติม และให้นายตนุพัฒน์หรือปอเลิศทวีวิทย์ นายนิทัศน์หรือจ๊อบกิรติสุทธิสาธร นายไพบูลย์หรือโรเบิร์ตตีกาญจนานันท์ นายวิสาพัฒน์หรือแซนมโนมัยรัตน์ นางสาวอิสริน หรือกติกจุฑาสุสวัสดิ์ และนายพีมหรือกุนซือเอ็ม ธรรมธีรศรี ผู้ต้องหาส่งมอบโทรศัพท์มือถือที่ใช้ในวันเกิดเหตุไปตรวจสอบที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม ตรวจสอบข้อมูลข้อความและภาพถ่าย หรือข้อความต่างๆที่เกี่ยวข้องในคดี และส่งผลการตรวจสอบไปให้อัยการ แต่ผู้ต้องหาทั้ง 6 คนไม่ยินยอม จึงแจ้งความดำเนินคดีทั้งหมดในข้อหาขัดขืนคำบังคับตามกฎหมายของพนักงานสอบสวน ซึ่งให้ส่งหรือจัดการส่งทรัพย์หรือเอกสารใดตามมวลกฎหมายอาญามาตรา 169 ส่วนในวันที่ 7 กค.อัยการจังหวัดนนทบุรีนัดผู้ต้องหาทั้ง 6 คน มารายงานตัวเพื่อฟังคำสั่งคดีในเวลา 10 นาฬิกา ที่ศูนย์รับแจ้งความตำรวจสอบสวนกลางเมื่อเวลา 13 นาฬิกานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็พบพันตำรวจตรีชัยรัตน์กิจงามสารวัตรสอบสวน บก.ปปป.ขอให้ตรวจสอบการกระทำของตำรวจคดีแตงโม ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัยการที่ใช้คำสั่งตามมาตรา 169 ให้ผู้ต้องหานำโทรศัพท์มือถือส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ โดยอ้างว่าเคยส่งมอบโทรศัพท์ให้พนักงานสอบสวนนำไปตรวจสอบที่บก.ปท.ไปแล้ว มีผู้ต้องหา2คนยืนยันว่าให้ไม่ได้เป็นเรื่องขัดต่อรัฐธรรมนูญสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องหาจึงขอใช้สิทธิ์ไม่ส่งมอบให้ นายอัจฉริยะเผยว่าตำรวจทำไม่ถูกต้องที่ยินยอมให้ผู้ต้องหาไม่ส่งมอบโทรศัพท์มือถือให้และไม่ดำเนินคดีใดๆกับผู้ต้องหาฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน ดังนั้นอาจเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 157 ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จึงเข้ามาร้องขอให้บก.ปปป.ดำเนินการกับตำรวจที่เกี่ยวข้องและผู้ต้องหาทั้งสองคน ตนมองว่าที่อัยการสั่งให้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาอีกครั้ง โดยให้ส่งไปตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อาจมองเห็นเรื่องความน่าเชื่อถือในพยานหลักฐานที่ตำรวจตรวจไปก่อนหน้านี้ หรืออาจมีแง่มุมทางคดีใดๆที่เชื่อว่าอาจไม่ใช่การกระทำจากความประมาท ส่วนอุปกรณ์ขั้นตอนการตรวจสอบทั้งหมดของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ บก.ปท.และอุปกรณ์ กระบวนการตรวจสอบแบบเดียวกัน แต่ความน่าเชื่อถือและความกระจ่างต่อสังคมในคดีนี้อาจจะต่างกัน ผู้สื่อข่าวสอบถามว่าผู้ต้องหา2คนที่ไม่ยอมให้โทรศัพท์มือถือไปตรวจสอบ จะเป็นผู้ก่อเหตุตัวจริงหรือไม่ นายอัจฉริยะปฏิเสธตอบคำถามเพราะเกรงจะถูกฟ้อง แต่ขอให้สังคมไปดูพฤติการของผู้ต้องหาทุกคน รวมถึงรอคำสั่งฟ้องของอัยการและการพิพากษาในชั้นศาล ทั้งคดีที่ตำรวจทำและคดีที่ตนยื่นฟ้องไป ส่วนที่แม่แตงโมจะไปถอนฟ้องมองว่าน่าจะไม่กล้า เพราะหากถอนฟ้องแล้วเชื่อว่าแม่แตงโมจะไม่ได้อะไรเลย ทั้งจากคดีฆาตกรรมคดีประมาทหรือการฟ้องแพ่ง หากไม่มีการถอนคำฟ้องคดีจะต้องเป็นไปตามกำหนดเดิมที่ศาลนัดไต่สวนคำร้องในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ